เขาเด็ดยัง เขาใบเล็กใบใหญ่
เขาปลูกไว้เขาบอกไว้ครับ
อันนี้กี่ปี
ไปเหลือแต่ตอ
ไม่ไม่ไม่จ้ะ
อันนี้มันขึ้นตอ
ฮะ อันนี้ตอ
ไปไหนมันเนี่ย
นั่นเนี่ย อ๋อนี่เป็นตอ
ตัดไปบ้างแล้วเนี่ยตัดแล้ว ไม่ได้ต่อครับ มีแต่ตอกระทุ่มแต่ยังไม่ได้ต่อ
ที่ที่เตรียมไว้มีมีใช่ไหม
มีครับ
เดี๋ยวผมดูดูต่อดิ
นี่จะไหมพ่อรอยควันนี่จะไหมพ่อ
ไม่ไม่นี่นี่
เมี่ยงบอกเขาสิ
น้องเมี่ยงมันแค่ไหนอ่ะ
นี่ประมาณเนี้ยเนี่ยทางนี้เนี่ย
นี่ข้างล่างกระทุ่ม
อ่าข้างล่างกระทุ่มอันนี้แตกไปเนี่ยเป็นกระท่อมนะตอนตอนที่เสียบไปมันก็เอากิ่งกระท่อมไปเสียบประมาณนี้แหละพอโตขึ้นมาแล้วมันกันเนี่ย
เสียบกี่อันนะฮะ
คือใบเหรอ
ครับ ใบยอดมันนะครับ
อย่างนี้อย่างนี้
อันนี้ไม่ได้ครับอันนี้พอ ใบมันจะดูดไอ้นี่
ไอ้ตัว
ไม่ทัน
ไอ้ตัวนี้คืออันนี้ใช่ไหม
ครับ
เขาเรียกเสียบยอด
เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ
ลองก็ต้องลองนี่ได้เลยอันนี้สวย
ครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวยังไม่พันก็พันเดี๋ยวพันกับโต๊ะพันเนี่ย
เอาไม่ได้
เทป
มันจะมีเชื้อ
อันนี้เด็ดได้ครับเด็ดแล้วก็ปลูก
มันจะมีเชื้อ
เร่งรากผ่าได้ไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ
อันนี้ออกนะอาจจะจะรูปติดไว้ หน้าตาชัด
ๆอ้าวเดี๋ยวผม
สิบวันเองเก็บได้สิบโล
ใช่ใช่ค่ะประมาณ แต่บอกก่อนเลยว่าถ้าหน้าถ้าหน้าถ้าหน้านี้ไม่ได้ค่ะ
หน้าหนาวไม่ได้
ได้ค่ะ
หน้าหนาวได้เท่าไหร่กิโล
โหน้อยมาก ถ้าเจอหนอนเจอเจออะไรด้วยก็ครึ่งหนึ่ง
เท่าไหร่อ่ะ
คะ
น้อยมากมันเท่าไหร่อ่ะ
ก็ครึ่งหนึ่งประมาณห้าโล
สิบไร่เนี่ย ได้กิโลละห้าบาทไร่นึงได้สามหมื่นห้า เออใช่ไหมเราต้องปลูกต้องเจ็ดไร่อ่ะมันเท่ากับเราปลูกสามไร่สามต้น
เราก็บอก